สวัสดีค่ะ ป๊อปนะคะ จาก REMAX Thailand Head Office ค่ะ หรือ REMAX Thailand สำนักงานใหญ่นะคะ วันนี้ป๊อปก็จะมาพูดถึงทำไมเราถึงควรลงทุนเป็น franchise กับทาง REMAX Thailand นั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะมาพูดถึงหัวข้อในวันนี้ ป๊อปขอให้ทุกคนตั้งคำถามกับตัวเองก่อนค่ะ สัก 3 คำถาม ก่อนที่คุณจะลงทุนเป็น franchise กับทาง REMAX คำถามที่ 1 ค่ะ คุณกำลังอยากเป็นเจ้าของธุรกิจใช่หรือไม่ คำถามที่ 2 คุณกำลังมองหาโอกาสทางธุรกิจใช่หรือไม่ คำถามที่ 3 ค่ะ คุณอยากเป็นนายหน้าหรือโบรกเกอร์ที่ประสบความสำเร็จในการ ซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ และอยากสร้างเป็นบริษัทของตัวเองใช่หรือไม่ ถ้าคำตอบทั้ง 3 คำถามตรงนี้ตอบว่าใช่ นั่นแหละค่ะ โอกาสทางธุรกิจที่จะเป็น franchise กับทาง REMAX กำลังรอคุณอยู่ค่ะ ดังนั้นแล้วเหตุผลที่ควรลงทุนกับทาง REMAX หลักๆแล้วนะคะ ที่จะได้รับการ support จากทาง Head Office เราก็จะมี 3 ส่วนหลักๆด้วยกันค่ะ ในส่วนที่ 1 ในเรื่องของ Brand Awareness ค่ะ วันแรกที่ทุกคนเข้ามาร่วมงานกับเรา ทุกๆคนจะรู้จักกับคุณในนามของ คนที่ทำงานภายใต้แบรนด์อันดับหนึ่งของโลก เพราะว่าไม่มีแบรนด์ไหนนะคะในโลกที่สามารถขายอสังหาได้มากเท่าที่สุดกับ REMAX แล้วนะคะ ดังนั้นแล้วคุณจะมี Networking มากกว่า 110 กว่าประเทศทั่วโลก ที่จะทำงานเป็น Family ร่วมกับคุณ ให้คำแนะนำปรึกษารวมถึง Sharing ประสบการณ์ต่างๆด้วยนะคะ ในส่วนที่ 2 หากคุณมีคำถามว่าคุณมีประสบการณ์หรือไม่มีอย่างเงี้ยสามารถลงทุนในส่วนของการเป็น franchise อสังหาได้หรือไม่คำตอบก็คือในส่วนตรงนี้เรามีในส่วนของ Training Support ด้วยค่ะ หลักสูตร Training ของเรานะคะ เริ่มแรกก็จะเป็นหลักสูตร Kickstart for Success ค่ะ ตัวนี้เป็นคอร์ส basic เลยที่เหมาะสำหรับทุกๆคนที่ก่อนจะเริ่มทำในส่วนของอสังหากับทาง REMAX เรา เพราะหลักสูตรนี้เราได้รับการพิสูจน์จาก REMAX ต่างประเทศมาแล้วค่ะ มากกว่าประสบการณ์ 47 ปี เรารู้ step ในการที่จะ success ค่ะว่า step แรกจนถึง step การปิดการขาย คุณควรมี trick หรือเคล็ดลับยังไงที่คุณจะประสบความสำเร็จในตรงนี้ หากใครที่ยังไม่มั่นใจว่าควรลงทุนจะเป็น franchise กับทาง REMAX ไหมป๊อปแนะนำว่ามา training กับทางเราก่อนก็ได้ค่ะ ในส่วนตรงนี้ เพราะการ training นะคะจะทำให้ทุกคนรู้เลยว่า ขั้นตอนการทำงานต่างๆเนี่ยมันเหมาะกับสิ่งที่เรามองหาไหมกับงานที่เราอยากจะทำในอนาคตหรือเปล่านะคะ แล้วก็ในส่วนที่ 3 เลยที่สำคัญมากๆเลยทาง REMAX ของเรามีระบบเทคโนโลยีที่เป็นจุดเด่นที่ใช้ในการทำงาน เพื่อช่วยให้เราทุกๆคนในเครือ REMAX ค่ะทำงานได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ ก็คือตัวระบบ iConnect ซึ่งเป็นตัวระบบหลังบ้านค่ะ support ในการทำงานของ agent แล้วก็โบรกเกอร์ของ REMAX เราทุกๆคนเลยค่ะ หลักๆแล้วของระบบตัวนี้ที่สามารถทำได้นะคะ โพสต์ซับผ่านตัว iConnect ครั้งเดียวค่ะ Integrate Portal ไปถึง 7 เว็บไซต์ดังเลยที่ซื้อขายบ้านหลักๆ ที่เขาเป็น partner กับทาง REMAX เราด้วยนะคะ อย่างเช่น DD Property Hipfat Terra BKK เป็นต้นนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นระบบ iConnect ของเรายังมีในส่วนของ CRM System Customer Relationship Management ที่ทำให้คุณจัดการกับลูกค้าของคุณได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนที่ 3 หลักๆ เลยที่สามารถทำได้ ในระบบ iConnect เนี่ยสามารถแปลภาษาได้มากกว่า 40 กว่าภาษาเลยนะปัจจุบัน ดังนั้นแล้วหากคุณมีลูกค้าเป็นชาวต่างชาติ คุณไม่ต้องกังวลในส่วนตรงนี้ คุณสามารถเลือกภาษาที่จะใช้สื่อสารในการ connect กับลูกค้าของคุณได้ง่ายขึ้นมากด้วยค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ ถามตัวเองก่อนค่ะว่าเราเหมาะที่จะทำงานด้านนี้หรือไม่ แล้วที่ป๊อปถามไป 3 คำถามแรก ถ้าสมมุติว่าเรา make sure แล้วว่าเราอยากทำงานหรือลงทุนในด้านเป็น franchise กับทาง REMAX ก็สามารถติดต่อมาได้ค่ะที่ REMAX Head Office สำนักงานใหญ่ตาม contact ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ยังไงก็หากมีคำถามสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ตลอดเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ